เมื่อทำการ Activate และอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานโดรนครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้เข้าไป Calibrate System ทั้งหมดของระบบ โดยจะมี สาม ขั้นตอนครับ เริ่มจาก Calibrate Compass Calibrate Gyro และ Calibrate IMU ครับ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าในแอปนะครับ กดไปที่ Aircraft แล้วเลื่อนขึ้นมา จะเจอ Error ของการ Calibrate อยู่นะครับ ให้เราทำการ Calibrate เรียงตามลำดับลงมาเลยครับ โดยเริ่มจาก Calibrate Compass ก่อนครับ กดการปรับเทียบครับ และทำตามรูปนะครับ หยิบโดรนขึ้นมา หมุนในท่าแนวนอนก่อนนะครับ พอครบรอบให้เราเปลี่ยนเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับ หมุนตามรูปเลยนะครับ เมื่อ Calibrate Compass เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดไปที่ตั้งค่าเพื่อทำการ Calibrate Gyro ครับ ขั้นตอนนี้ตัวเครื่องจะปรับเทียบอัตโนมัตินะครับ หลังจาก Calibrate Gyro เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราไป Calibrate IMU ต่อเลยครับ กดเริ่มครับ แล้ววางโดรนตามภาพ ขั้นตอน Calibrate นี้แนะนำให้ Calibrate ในพื้นที่ราบนะครับ หลังจากนั้นเมื่อ Calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดที่เสร็จเรียบร้อยครับ ทำตามขั้นตอนนี้เสร็จหมดทุกขั้นตอนก็เอาไปบินกันได้เลยครับ